สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่สาหเตือนแมนยูถ้าจะขายมาร์กซิยาลต้องซื้อเอ็มบัปเป้ฮาแลนด์มาแทนเท่านั้น ลุยส์ซาฮานะครับอดีตกองหน้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลงเตือนโอเล กุนนาร์ โซชาว่าถ้าหากคิดที่จะขายอองโตนี่มาร์ซิยาลจริงตามข่าวลือก็ต้องซื้อแข้งเก่งระดับคีเลียนเอ็มบัปเป้หรือเออร์ลิงฮาแลนด์มาแทนที่เท่านั้น อองโตนี่มาร์ซิยาลเป็นกองหน้าที่มีพรสวรรค์สูงมากและถ้าหากโซชาจะคิดขายเขาออกไปหลังจบการนี้ก็ต้องหานักเตะระดับท็อปของโลกมาทดแทนเท่านั้นจึงจะสมน้ำสมเนื้อหน่อยนับประดุกกล่าวกับ 8888 Sport และจากความคิดเห็นของผมโลกใบนี้มีเพียงแค่2คนเท่านั้นที่จะดีพอที่จะซื้อเข้ามาและแทนที่หรือว่าใช้งานได้เลยนั่นก็คือคิเลียนเอ็มบัปเป้หรือเออร์ลิงฮาแลนด์นอกเหนือจากนี้ถือว่าล้มเหลวทั้งหมด มาร์ซิยาลไม่ใช่คนเก่งในเรื่องของการยิงประตูนะครับแต่เขาก็ยังมีความมั่นใจสูงด้วยซึ่งหากเปรียบเทียบกับผู้เล่นอายุใกล้เคียงกันคุณหาคนแบบเขาไม่ได้อีกแล้วไม่มีใครขายกองหน้าเก่งๆเพื่อไปซื้อกองหน้าที่แย่กว่ามาใช้งานแทนหรอกนะครับใช่ไหมล่ะ การที่เขายังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรตามที่คาดหวังของแฟนบอลปีศาจแดงอาจเป็นเพราะทีมชุดนี้ไม่ได้แกร่งไร้เทียมทานเหมือนสมัยที่ผมอยู่และมีเซนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นกุนซือซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเลยนะครับแต่สมมติว่าถ้ามาร์ซิยาลได้ยืนค้ำในแดนหน้าแล้ว แล้วก็มีการตัวรุกเก่งๆอย่างพอลสโคหรือแหลงกิ๊กคอยสร้างสรรค์โอกาสให้แล้วแล้วก็เขาก็จะยิงประตูได้กระฉูดมากกว่านี้นะฮะ มาคิทิยานปกป้องปอบบาถูกวิจารณ์เรื่องทรงผมมากกว่าฟุตบอล เฮนริก มาคิติยานนะครับกองกลางของสโมสร RS โรม่ากล่าวถึงปอบบาเพื่อนเก่าที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าตัวนั้นส่วนใหญ่มักพุ่งเป้าไปที่เรื่องส่วนตัวมากกว่าเรื่องของฟุตบอลตามการรายงานจาก The Athletic กัปตันทีมชาติอาร์เมเนียนะฮะย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี 2016 ก่อนที่จะย้ายสลับกับอเล็กซิส ซานเชสไปยังอาร์เซนอลเมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 และโยกย้ายไปเล่นให้กับทีมจัสโตโรซี่ที่ประเทศอิตาลีในปี 2000 มาคิติยานนะครับได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่โรม่าจะพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมเก่าของเขาโดยกล่าวถึงความสัมพันธ์ที่ดีกับอดีตเพื่อนร่วมทีมซึ่งยังคงติดต่อกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ทั้งมาคัส แรชฟอร์ด ดาบิด เดเคอาร์ ฮวนมาตา เอริกเบยี่ และปอล บ็อกบา โดยในกรณีของกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสนั้นมิดฟิลด์ในวัย 32 ปีเชื่อว่าการที่เจ้าตัวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในช่วงที่ผ่านมาเป็นเพราะบุคลิกลักษณะภายนอกมากกว่าเรื่องของฟุตบอลมันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะเป็นมาคัส แรชฟอร์ดหรือปอล บ็อกบาหรือใครก็ตามพวกเขาจะมองเห็นบางอย่างในตัวคุณและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนุกปากอย่างกรณีปอล บ็อกบาเขาเอาแต่พูดเรื่องของทรงผมของเขาอยู่ตลอดเวลา ผมไม่คิดว่าจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยมันคือเรื่องชีวิตส่วนตัวด้วยซ้ำถ้าพวกเขาเล่นแย่แล้วโดนวิจารณ์ฟอร์มย่ำแย่ก็ไม่ใช่เรื่องของทรงผมนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ที่ผ่านมามันไม่มีอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเลย และคุณก็รู้ว่าบางคนก็ไม่รู้จักเขาดีพอบางคนไม่ได้มาซ้อมร่วมกับเขาหรือลงเล่นพร้อมกับเขาพวกเขาไม่ได้เห็นเรื่องเหล่านี้เลย สีแข้งเป้าหมายของวูดเวิร์ดเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงวืด ฝีมือไม่ถึงเผยสีแข้งเป้าหมายที่ไปแสดงที่วูดเวิร์ดจัดให้ไม่สำเร็จ เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับผู้มารับงานต่อจากเดวิดกิลและก็ตกเป็นเป้าโจมตีเกี่ยวกับความล้มเหลวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทางด้านการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและนโยบายการซื้อขายนักเตะที่ผิดพลาดล่าสุดประกาศอำลาตำแหน่งหลังสิ้นปี 2021 เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเอ็ดวูดเวิร์ดประกาศว่าเขาจะก้าวลงจากตำแหน่งรองประธานบริหารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยอดีตนักบัญชีรายนี้ได้ตัดสินใจดังกล่าวหลังจากผ่าน 48 ชั่วโมงที่วุ่นวายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงนามในซุปเปอร์ลีกที่กำลังเป็นประเด็นร้อนให้ได้ถกเถียงกันและหลังจากนั้นก็กลับลำท่ามกลางกระแสการต่อต้านมากมายจากแฟนๆโดยวูดเวิร์ดจะก้าวลงจากตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงสิ้นปีนี้ โดยบทบาทของเขาในโปรเจกต์ที่กำลังล่มสลายดังกล่าวทำให้เขาต้องประกาศออกมาก่อนกำหนดแม้ว่าจะไม่ได้รับโทรศัพท์จากโจเอล เกลเซอร์เจ้าของร่วมของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตาม วูดเวิร์ดเข้ามาร่วมงานกับปีศาจแดงเมื่อปี 2013 และมีบทบาทสำคัญกับทางสโมสรเขาได้ทำการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ หลายครั้งรวมถึงการจ้างเดวิดมอย ลุยส์ฟานเกา โชเซ่ มูรินโญ่และโอเลกานาโซชา สำหรับตำแหน่งเก้าอี้ร้อนของปีศาจแดงนะครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาเลือกที่จะนั่งดูอยู่ข้างหลังมากกว่าโดยมีแมตต์จัสและผู้อำนวยการฟุตบอลจอห์นเมโทรับผิดชอบการย้ายทีมที่สโมสรมากกว่าแต่ก็มีครั้งหนึ่งที่ย้อนกลับไปในปี 2017 เขาก็ได้ระบุถึงเป้าหมายในการย้ายทีมมาชุดหนึ่ง และก็มี 4 ชื่อที่อยู่ในลิสต์ที่ต้องการ โดยเป้าหมายแรกของวูดเวิร์ดก็คือคริสเตียโน โรนัลโดดาวเตะชาวโปรตุเกสย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในปี 2003 และคว้ารางวัลบาลลงดอร์ขณะที่อยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ในสุดท้ายเขาก็ย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในปี 2009 แต่ก็มักจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่จะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสักวันหนึ่ง ย้อนกลับไปในปี 2014 ตอนที่เขาอยู่กับทัพลอสบังโกสโรนัลโดกล่าวว่าผมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนก็รู้เรื่องนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในใจของผมผู้สนับสนุนทีมที่น่าทึ่งมากและผมมองว่าผมจะกลับไปให้ได้ในสักวันหนึ่ง แต่น่าเสียดายสำหรับวูดเวิร์ดโรนัลโดยังไม่เคยเซ็นสัญญาใหม่กับปีศาจแดงอีกครั้ง ชื่อที่2นะครับที่อยู่ในลิสต์ของชายในวัย 49 ปี รายนี้ก็คือการ์เรตเบลซึ่งอยู่ที่เรอัลมาดริดเช่นเดียวกันเมื่อเขาทำผลงานได้เข้าตาวูดเวิร์ดการ์เรตเบลจึงเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานหลายปีแต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าเขาก็ยังคงเป็นกองหน้าของทัพโลสบังโกสเรอัลมาดริดในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ หลังจากกลายเป็นตัวเลือกท้ายๆที่เรอัลมาดริดการ์เรตเบลก็ถูกเชื่อมโยงที่จะย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่กลายเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ชนะการแข่งขันล่าลายเซ็นของแข้งรายนี้โดยแข้งชาวเวลทำสัญญายืมตัวกลับไปที่สโมสรเดิมของเขา โดยชื่อที่ 3 ในลิสต์ของวูดเวิร์ดนั่นก็คือเนย์ม่าร์ซึ่งอยู่ที่บาร์เซโลนาในปี 2017 โดยมีข่าวลือว่าแข้งชาวบราซิเลียนไม่มั่นใจในสถานการณ์ของตัวเองที่บาร์เซโลนาในเวลานั้นและกำลังมองหาลู่ทางการย้ายทีม โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจที่จะฉกแนวรุกรายนี้มาร่วมทีมแต่กลายเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่เอาชนะเขาได้โดยเซ็นสัญญากับเนย์ม่าร์ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลก 189 ล้านปอนด์ และชื่อสุดท้ายนะครับแข้งที่ดึงดูดสายตาของวูดเวิร์ดในปี 2017 คือโทมัส มูลเลอร์จากไบเยิร์นมิวนิกวูดเวิร์ดกระตือรือร้นที่จะนำกองกลางรายนี้มาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่แม้มีการคาดเดามากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่แข้งชาวเยอรมันก็ยังคงภักดีต่อยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไบเยิร์นมิวนิกมูลเลอร์เป็นส่วนหนึ่งของทีมในแคว้นบาวาเรียเพราะอยู่สโมสรแห่งนี้มาตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขาแต่เมื่อเร็วนี้เขาก็เปรยๆออกมาว่าอยากออกมาหาทางท้าทายใหม่ๆอยากย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกเช่นเดียวกันหากเป็นการย้ายทีมกับทีมที่ใช่ หลังจากที่การประกาศครั้งล่าสุดวูดเวิร์ดนะครับเขาจะมีบทบาทน้อยลงในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการย้ายทีม ดังที่ได้กล่าวมาตอนนี้จัสและมอโทนะฮะจะเป็นผู้รับผิดชอบในการตัดสินใจเหล่านี้ซึ่งหมายถึงวูดเวิร์ดจะมีผลกระทบน้อยมากกับดีลในการย้ายทีมต่างๆของปีศาจแดงนั่นหมายความว่าทั้งคู่ไม่เห็นด้วยว่าปีศาจแดงควรตามล่า1 ใน 4 ซึ่งเป็นไปได้น้อยมากพวกเขาก็จะไม่มีวันได้สวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด